โอ้ โอ้
มีแค่บ้านชั่วคราวไม่ใช่บ้านใหม่
อยากได้ทีวี
ทีวีผมหาอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้ที่นี่จะต้องดู
อุ้ย
Netflix
แต่มันมีสองเครื่อง มันมีสองเครื่องโฟ
เดี๋ยวถ้าไม่ใช้มันจะเสียนะ มันจะต้องใช้อยู่ตลอดเวลา ของแบบนี้ถ้าไม่ใช้ก็พังแน่
เราต้องใช้มันต้องมาติดแถวๆนี้ปะ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละ
ตอนนี้มีสนิม
ฮะ ทำไม มันยังไง มันต้องมีอะไรแน่เลยโดนเรียกตัวเนี่ย
จาน
อุ้ย เหมือนรายการญี่ปุ่นนะ
สายยางปะ
อันนั้นว่าแรงแล้วนะ แรงแล้วนะ
ลง
เห็นนะเมื่อกี้อ่ะ มันแบบเวอร์เวอร์เวอร์เย่เย่ โอ้ต้องมีซิงละปะ
โฟโฟ
โย เบิกซิง เป็นก๊อกน้ำคอสตอม เอาผ้ามามัดไหม อย่า
มึงไปมีคิดหน่อยได้ไหม มึงมีคิดหน่อยได้ไหม
เป็นจังหวะ มันหัวเราะเราอยู่
ใครทำใครทำ
มันทำ อย่าทำเอิดนักนะอย่ามาหลอยนะ
อย่ามาเก่งกับกูนะอีกอง
มึงเก่งนักเหรอ
ทำไมทางมันเหนื่อยจังวะ
ดูชะตากรรมโอ้ยนอน เศษอาหารกระจุยกระจาย
เป็นก๊อกที่เอาไว้ล้างเศษอาหาร ก๊อกน้ำมหัศจรรย์
ฮะ
นี่ไง น้องดูดีแล้ว น้องไม่ aggressive แล้วโอ้ยอีเหี้ยเข้าตา
กรามสันว่าเมื่อกี้
ล้างทีเปียกทั้งตัว
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
เป็นวันสงกรานต์ต้องใส่เพลงนี้นะ
วันนี้ เป็นวันสงกรานต์ มันต้องมีอะไรแน่เลย โดนเรียกตัวเนี่ย